ได้บ่ น้ำหลายปานนี้
ผมคิดว่ามันอาจมีหอย
เฮ้ย นี่กูว่าแล้วมึง
สวัสดีครับผม มื้อนี้อยู่กับผมช่องอย่าหาเฮ็ด Channel นะครับ มื้อนี้ก็สิพามางมหอยเด้อครับ นี่ครับ ทีมงานผมครับ ทีมงานผม มื้อนี้อยู่กับช่องอย่าหาเฮ็ด Channel ครับ วันว่างๆ ครับ ยังอีหมอนี่ ผู้หญิงคนเดียวครับ ผู้หญิงคนเดียวมานำ เอิงครับ มื้อนี้ก็มางมหอยอะครับ ปกติครับ เด็กน้อย เอ้า เบิ่งหอย เบิ่งหอย โชว์หอย เบิ่งอย่างใหญ่ครับ ใหญ่กว่าปีอะหมอนี่อยู่ <laughs> อาฮาฮา ครับ มื้อนี้ก็มางมหอยครับ ชิวๆ ครับ ครับ ขอบคุณ ขอบคุณคนติดตาม 304 แสน 8 ล้าน 9 คนเด้อครับ ขอบคุณเด้อครับ มื้อนี้ชิวๆ ครับ มื้อนี้ เบิ่งครับ
บรรยากาศฮ้อน
<laughs> บรรยากาศหนาวเย็น
น้ำมันพัดไปเลยเว้ย บรรยากาศที่ชอบแล้ว
น้ำมันสิพัดไป
เร็วๆ เร็วๆ เร็ว
หาหอยนางรมตัวแม่ครับ
กับหอยแครง
นี่ก็ชิวๆ เนาะครับ
เอาไว้ข้างหน้ามึงเลิกนะมึง
อุ้ย ปลา ปลา ปลา
หลุมบวกหนึ่งมึง
หลุม
ก็จั่งใดก็เบิ่งการหาหอยของหมู่ผมเด้อครับ ว่าสิเป็นจั่งใด เท่บ่
โจ โจ จำได้บ่ โจ แต่ก่อนตรงนี้หนาวมี
เออ พาตรงปุ๋ย พาตรงปุ๋ย
มึงได้ว่าน้ำมือ ลงมือกระดัง
ครับผม สวัสดี แล้วมึงอากามึง
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ กับช่องอย่าหาเฮ็ด Channel ครับ ผมก็ชื่อการครับ เป็นตัวเปิดของบ้านแสนทอง งมหา เฮ้ย หนาวแล้วได้นี่
อาการยาวลงมาลึกกับมึง
เออ
ก้าวจม
หอยกูหายเบิดหัวเก่า
หายหมดแล้ว หายใส่
ทรายมันทับ หอยก็หลายอยู่ครับ
หลายอยู่ อันนี้ครับพี่ดาว
เบิ่ง พ่อกับแม่ โอ้ พ่อกับลูกมาเล่นน้ำนำกันครับ
อันนั้นเอาขึ้นมาได้เหรอ อันนี้เรา อันนั้นเอาขึ้นมา
พี่บ้า พี่บ้า
นับปัน
เออ ฮิปโป ฮิปโปกับพื้นน้ำครับ
เออ เห็นว่ายังมีลิ้นเยอะ
เออ บรรยากาศของผู้หญิงครับ เออ ผู้หญิงยกมือครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
พี่บ้าเออ
เออ หนาวจัด หนาวจัดนะทุกคนดูครับ เออ
เอาไปดูตินี่
โอ้
มาแล้วใช่ไหม
เออ
หนาว หนาว ก้าวเลย ก้าวเลย
หาหอย หาหอย โชว์หอย โชว์หอย
โชว์หอย
เออ น้ำ น้ำ
หอยกาบน้อย
อู้ หนาว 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 อู้
ครับผมพี่น้อง
ว่ามันนี่หอยอยู่พี้มึง
โอ้ย ว่าหอยอยู่พี้ หนาวแฮงครับท่านผู้ชมครับ ผมกะมาซอยงมนะครับ
มาซอยงม อุ้ย มันหื่ยหนาวชิบหาย
การที่เราจะตามหาฮิปโปน้ำเจอมันเป็นอะไรที่ยากมากเลยครับท่านผู้ชม
คือกันน้ำดู
สร้างหน่อยครับ
โตใหญ่นะมึง
สร้างหน่อย
ลองเลือกตรงนี้ต่อ
แม่หอยบ่ค่อยมีเลยปะ น้ำขุ่นบ่วะ
บ่แม่นดอก
มันอยู่ข้างล่างพุ้นเหรอ
น้ำมันพัดไป
เออ ผู้เชี่ยวชาญ
ไปไอ้เว้ย
ผู้เชี่ยวชาญทางธรณี
ไหนวะ ไหนค่ะ แบบไร เออ
อ่ะ เก้า เก้า
ไหนเขาคือไหนอยู่
แม่งกูยังบ่เห็นอยู่
มีแต่หอยฝรั่ง
ถึงแดดแล้วครับ วันนี้เรามาอาบแดดครับ
อ้าว อ้าว ส่ำนี้ก็ฮู้แล้วว่าไผ
เออ นี่
แม่ หอยเน่า หอยเน่า
หอยใหญ่ครับพี่น้อง
เออ เออ แม่ เฮ้ย เฮ้ย โชว์ไหม โชว์ไหม บุญใหญ่แฮงว่ะ ฝ่ามือเทียบเบิ่ง
เออ
อู้ ของแท้
มันอยู่ลึก
หอยนางรมตัวแม่ครับ
อันนี้หอยใหญ่ครับพี่น้องครับ
อู้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตกใจครับครับ
ส่ำนี้ก็ฮู้แล้ว
อ้าว ตัวนี้ใหญ่กว่าเนาะ
อ้าว ปะแกเบิ่งบ่ว่าในนี้กับในนี้
เฮ้ย ใหญ่แฮงว่ะเฮ้ย
น้องครับพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้
ดูครับ
เอ้า
กูหลายหัวหมดเลย
หอยตัวใหญ่
นี่ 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 นี่
นี่ นี่ นี่
เน่า
เออ หอยอะไร
นี่ครับ เน่า
นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว หอยครับ
เน่า
หอย
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
เชียร์ครับ เชียร์ครับ เชียร์ครับ
สุดยอด
กูโตใหม่อยู่มื้อนี้
สุดยอดครับ มีแต่หอยตัวใหญ่ๆ เลย
เว้ย มองเดียว
โชว์ โชว์ โชว์
มองเดียวหลอดเนาะ
กำลังสิโชว์เอง
หรืออยากจับอีก
เออ หอยก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
บัง เอ้ย เอ้ย เจอ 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 เจอ
หอย นี่หอย โชว์หอยพี่ไฟ โชว์หอย
มันอยู่ลึกๆ
เออ ผู้เชี่ยวชาญ
หอยฝรั่ง
หอยฝรั่ง
รู้จักหอยฝรั่งไหม
พี่บ้าง พี่บ้าง หอยฝรั่ง หอยรัง หอยรัง
หอยรังได้
เออ มื้อนี้ก็เลิกอยู่ครับ อุ้ย ตอไม้เฮ้ย อุ้ย อะลุง บ่แม่นหมูส้นตอไม้จมแล้วบ่
เออ
ตอไม้ครับ
บ่ได้ครับ เออ ตอไม้เฮ้ย ตอไม้เฮ้ย
เออ นี่เต็มอยู่เฮ้ย
เต็มอยู่
ครับ เป็นคลองยาวครับ คลองอยู่บ้าน
มันกองกัน
บ้านไหนบ่บอกนะ
หอยใหญ่นี่ บ้านไหนไม่บอกก็มาเอง
เออ ครับ มุดยางดุนในตัวเดียว
เออ กูก็พยายามหาอยู่เด้อนี่ เซียนครับ
อุ้ย เตะต่อ
เออ เออ รอ เออ โผล่ขึ้นจ้านะ อ้าว ส่ำนี้ก็ฮู้แล้วครับ เบิ่ง
นี่ นี่
มีแต่ตัวใหญ่ๆ อะ หอยเท่าฝ่ามือ หอย มีหอยใหญ่กว่านี้อีกไหม
หอยฝรั่ง หอยฝรั่ง
เอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ หอย
แม่สีเขมร
เอา
กัน
ไม่ใช่หอยเขมรนะ หอยฝรั่ง
อันนี้น่าจะหอยเด็กน้อย หอยอนุบาลครับ เฮ้ย ตัวนี้ก็หอยปานกลาง
หอยของผู้บ่าวสาว
กัน
หอยผู้สูงอายุ
กัน
โอ้ หอยเน่า
หอยผู้ชาย เฮ้ย หอยผู้ชายไหม
เฮ้ย มึงงงไหมวะ
เฮ้ย เฮ้ย มึงโยนอย่างนั้น โยนอย่างเงี้ย กูตกใจหมด
หนาวจัด หนาวจัดนะน้องๆ นะ หนาวนะ
เฮ้ย คือล้างมือ
โอ้ แม่เจ้า ตอนนี้เราได้เกาะฮิปโปทะเลไปแล้วนะ ฮิปโปน้ำจืดครับ
เฮ้ย ไม่ ไม่
เอ้ย ถึงเนี้ย
พูน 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 พูน
พูน โอ้ พูน พูน พูน
มาต่อใหม่เด้อ
ในหัว
เบิ่ง หอยผู้สูงอายุครับ
หอยฝรั่ง หอยฝรั่ง
อันนี้หอยยังไง
แม่อันไหนได้แต่หอยหน่อยๆ เลยว่ะ
อันนั้นหารู้ปะ
แค่ว่า
เดี๋ยวผมจะเอาดินทรายไปเฮ็ดเฮือนให้พี่ลินครับ
อู้ หนาวจัด หนาวจัดนะทุกคน หนาวจัด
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 หอย หอย
ที่เรามีเฟี้ยวเหรอ
กูแม่งโคตรเท่ กูแม่งโคตรเท่
จระเข้ต้านหา
กูโดดใส่ตอ
เห็นบ่นาย
ไอ้เดี๋ยวนี้เนาะดู
บ่ฟังอีสไลด์ไป
ชิวๆ อะครับ เบิ่งว่า อู้ ดมนักเลย
เอ้ย กูสิงมหอย
เออ
เปลี่ยนตัวใหม่แล้วไอ้เหี้ย
เป็นการหากินของสัตว์ประหลาด
วัยรุ่น
เป็นการหากินของวัยรุ่นบ้านแสนทองครับ
เป็นการหากินของสับปะรด
เบิ่งครับ เออ เฮาสิเลี้ยงหนากันไปเรื่อยๆ ครับ เลี้ยงหนาเราก็งมไปเรื่อย
สังคมมุดน้ำ
เออ
อันนี้ไม่ครับ บ่แม่นหอย
ชิวๆ ครับ
ไม่ครับ บ่แม่นหอย
หนาวชิบหาย
ตกมาสามมื้อ
หายเลยว่ะ
เออ นะฮะ เอ้ย
มีหอย มีหอย อันนี้หอย
ถึงเวลา อีหอย
นี่แหละครับคือการหาหอยของบ้านเฮาเนาะ
แค่นี้ก็ฮู้ครับ
กับสวัสดีครับคุณจิตดี ตอนนี้เราก็ได้ลงพื้นที่มาสำรวจดูหอยว่ามีหอยใหญ่แค่ไหน
ก็
เออ อุ้ย ไอ้เหี้ย
ถ้าพูดอย่างนี้คุณไปเป็น
เออ เออ ต้องเปิด ต้องเปิด
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
เปิดอะกึม อะกึม เอ้ย ไม่ก็ร้ายครับ
มันลงมาดิ ขากูขาดด่างหย่อนน้ำเลย
ครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เอ้าอะก้าว
อีหยัง ฮอดปักมันน่ะ ถ้าเข้ามา
ครับ มื้อนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยเด้อครับ ช่องยาไฮ Channel กัน จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ เบิ่งครับ โอ้ย น่าฮักคัก น่าฮักครับ ประมาณนี้ เมีหลายรูปแบบครับ การที่เห็นฮิปโปนะ
น่ารักมากๆ เลย
ผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิงส่วนมาก ครับ ช่วงนี้ก็หาไปตามสเต็ปก่อนเด้อครับ
ตามสเต็ป
จะมีใครได้หอยไหมนะ
เฮ้ย อันนี้น้ำมันลดเลยนี่
ทางนี้ต่อหลายเลย
อู้ เต็มเลยปะ
เฮ้ย เต็มเลย
อู้ เต็มมือ เต็มมือ
นี่
เต็มไม้เต็มมือครับ
มันปักอยู่ไหม
โอ้ หอยฝรั่ง
เฮ้ย เออ
โอ้ มันหอยฝรั่งครับ
อันนี้
เฮ้ย แมงมุมกัดหน้ามึงเด้อลุง
อุ้ย ได้นะ
ค่าครับ
เฮ้ย งมดีบ่ามึงเนี่ย
เฮ้ย งมดีบ่า
เที่ยวนี้ร้านนี่มึง เที่ยวนี้มันเอามึง
เฮ้ย
เออ น่าจริงจังอีก
ผมกับสิงมหอยกันเด้อครับ ผมกับสิงม
กันก็งมเดียว เฮ้ย
มือบ่ถึง
เฮ้ย มันมาแล้วเฮ้ย
สู้สู้
สู้ โอ้ย น้อยเขาบอก
อยากเข้าก่อนแล้วเขาอีกกับพร้อม
เอาครับ เอาครับ ผมก็บ่เห็นหยังเลยนะครับตอนนี้ ดูนะ อู้ ได้เต็มมืออะทุกคน
อะต่อ อะต่อ อาบา
เบิ่งเบิ่งครับ มีแต่หอยตัวใหญ่ๆ
หอยใหญ่
หอย
ยืมมาได้วะ
อันนี้ดินทรายครับ บ่แม่นหอย
เงียบว่ะ
ยุ่ม
ไม่ยุ่ม
เก้า เออ ต่อ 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 ต่อ
เฮ้ย
ต่อ ต่อเด้อ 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 ต่อ ต่อ
นั่นมันให้เป็นสิหลาย
มึงมา เออ อู้ ต่อ แม่งต่อ ต่อ เฮ้ย แม่งแทงขากู แม่งเข้าลึกประมาณ 4 เมตรน่ะทุกคน
ก้าวอ่ะ
ลึกกี่ได้นี่
อุ้ย ฟังนี้ลึก
สุดยอด
อุ้ย กูขูดขากู
อู้
ถึงต่อเดียวๆ เนาะ สี่ห้าคน ตอนนี้ก็บ่มีสถานการณ์หยังคืบหน้าเด้อครับ
อาจจะเจอหัว หัวต้องพูดนี่ต้องพูดแล้วนี่
น่าสิมีคนเอาดินทรายมาลงอะครับ มันถมหอยเบิด
เนาะ มันถมหอยบ่วะ มันต้องบักเนาะเว้ย อยู่
ใกล้เบิดโตแม่งเดี๋ยว
หัวไผวะ
อีหัวไผวะ หัวไผวะ
โอ้ย ถือกล้องวะน่ะ
อีโจ กูให้มึงมางมหอยอีห่าว
เห็นกล้องแล้วโดดแนวแนวแนว
มันมีต่อมานะต้นนี้
โอ้
ตรงนั้นแหละที่เฮาไปเด็ด
หาครับ
ลึกๆ
เบิ่ง หามาใกล้เติบแล้วครับ
ต่อเด้อ ต่อใหญ่เลยนั่น เออ
ต่ออันเริ่ม
เฮ้ย ผู้ใดมาเฮ็ดใหม่กันอีก
บวชให้ติดตีกูเหยียบน้ำอ่ะ
ใครเฮ็ดเด้
ที่กูเฮ็ดหักอยู่นี่
ก็ข่อยเฮ็ด
มาเฮ็ดใหม่
ข่อยเฮ็ดนะ เจ้าเฮ็ดนะ
แม่นครับ
มึงบ่ได้เฮ็ดอะ
แม่นครับ
เฮ็ด
เฮ็ดแล้ว มึงเข้าไปซื่อๆ นี่เขามัดไว้
งมหอย เถียงกันอยู่
เห็นอยู่ว่าหอยหลาย
โอ้ หอยฝรั่ง
หอยฝรั่งอยู่
หอยฝรั่ง
ตอมึงอะ
ไม่ใช่หอยเขมรนะ หอยฝรั่ง
น้ำเลิกน้ำแถวนี้
โคตรเลิกเลย
แต่โจ้เฮ้ย
บ่ได้
บ่ได้
หนาว โอ้ หนาวแฮง อู้ เตะไม้เฮ้ย แม่น่าสิเป็นไม้ประมาณ 4 ตันนะทุกคน
เฮ้ย อะไรยัดต่อวะ
4 ตัน 2 อะ
มึงอย่ายัดต่อวะ เอาสิถึงมือกู
หนาวชิบเป่งเลย เนาะ หว่านแหมันเนาะ
อู้ ตอนนั้นหลังแม่งเรือจะทำ
อู้ แม่งปักข้างๆ เต็มเลย
เต็มอยู่นั่น เดี๋ยวแต่มึงเล่นเอง
ผมก็สิไปเอาข้างๆ นะครับ
งมหางตอมันหลาย
งมหาง อันนี้
มันงมนี่วะ มีบ่
ไอ้เองบ่
เอา
เออ วู้ แม่เขาใหม่ครับ ไม้น่าสิหักแล้วแหละครับ
ตายอยู่ในตอแหละ
ก้าวอยู่ในตอ
ไปดิ ชุบไปดิ
แม่งกูถือหอยตัวเดียว 4 ชั่วโมงแล้วเนี่ย ยังบ่ทันได้อีก เอืออ้อยมันยังหลาย มันถือไปสองตัว อู้ ตัวนี้เฮ้ย เลิกแฮงวะ น่าสิเป็นหางไม้
ไปงม
ยี่ชิว ชิว เจิญใส่ตอไม้ ลอยเองลิง
อู้ ตอไม้ ตอไม้ อู้ ตอไม้
เก้า
ตอไม้ก็หลายครับ แล้วแต่ไผสิโดดใส่ ไผสิโดดใส่ตอไม้ก็ตามอัธยาศัยเลยครับ เออ เด็กถือถุง เอาโจ้
ติดตัวหน่อยๆ วะ
โอ้ ไผเขาจะตอไม้วะ
เออ หนาวเติบครับ
หนาวเติบ
เฮ้ย เอาไอ้ไม้ ไม้ ไม้ เกือบแทงมาครับ โอเค ถ้าแทงนั่นผู้สาวบ่ฮักเลยอะครับ
ใช่ว่า ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดรักให้ออยด้วย
เออ
เฮ้ย เขินอีก
ฝาก
เฮ้ย เหี้ยแม่ง เดี๋ยวนี้ต่อของ เหี้ยแม่งโคตรง่ายเลย
กูตอไม้ตอมหัว
ไปอีก
โอ้ เห็นแต่ตอไม้ครับ โอ้ ชีวิตนี่ อู้ ตอไม้สูง 8 เมตรนะครับ
ไม้สูง 8 เมตร
เก้าก็ปิ้งก้อนหลังมึงอะเก้า ก็ปิ้งก้อนหลัง
เกือบจมน้ำตื้น
เฮ้ย มึงไม่เห็นเลยเหรอ
เออ น้ำลึกโพด
ดู ดู
มันพัดไปหมดแล้ว
เออ เออ
ดู
เออ มีตอไม้เฮ้ย
ไปอีกมันสิมีน้ำหมุน
มันบ่เลิกดอกครับ เบิ่ง ผมนั่งยองเหยาะเลยนี่
มันหกแล้วท่าน
เออ เลิกอะลี ไอ้เหี้ย
เอ้ย รุ่น
หอยฝรั่ง
วัยรุ่นบ้านแสนทอง
ไม่เฮ้ย
อะไรนี่
น้ำซ้ำนี้เองนะ
หนาวหนาว
ใจกับพี่ยังขามเลยนี่
หนาวชะมัดญาติ
ปลาดุกสอยเอามือกู
เออ สอย เออ โดนเปิด
งมข้างๆ มีปลาดุกมั้ย
กูเจอแล้ว
กูเจอแล้วแม่ กูเจ็บตี
กูไม่ได้ถึงตอนนั้นมึง กูสูน
กูเจ็บดีๆ นี่ตี
หนาว
เอาดีๆ นี่ตีมึงเอ้ย
กูสูนเนาะ
เฮาก็สิงมหอยไปก่อนจัก 8 ชั่วโมงนะครับช่วง
ไม่ใช่เกือบจม
หนาวจัดนะทุกคน คือแบบตอนนี้เราก็หนาวมากครับ
นั่นๆ เดี๋ยวจมเทแล้วนะ
ไหนดูหอย
หลายอยู่ครับ
เบิ่งหน่วยนี่
หลายอยู่ครับ
นี่ เอาไปลูก โอ้ ขอไปไหนวะ
อันนี้ทั้งหมดที่หามาเลย
หอยเขมรครับ มันดำจังหน่อย ต้องให้ฝรั่งสิ มันมีขน
เออ ผู้เชี่ยวชาญด้านหอย
เดี๋ยวเบิ่ง เนาะ น้ำลึกกว่าเก่า มึงบ่ต้องว่าเก่า หลาย มันไหลมาเลย เมื่อเฮาไปบ่ถึงพุ้นเนาะพี่ก้อย
ข้างๆ หลาย ข้างๆ
มันมีตอไม้ดันกั้น
ลึกนะแถวนั้น
มีตอไม้กั้นไว้อยู่
ไม่อยากโต
ลึกลึกใส่
เหนื่อยมันล้า
ก้าวเข้ามา
มา
ทำไม มุดมาดิ
โอ้ยเงี้ย
เขามาเหมือนเราอยู่คนเดียวอยู่
เหลือมมึง
เหลือม
โจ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  มุดอีก ตีนทำไม
อย่าไปนะ
เออ อย่าไปตีน มันไม่ตีนเลย
กูตกใจเบิดครับ
เห็นปะ ข้างล่างอ่ะ ในดินแม่
เอาได้ลุงหอยมึงเงี้ยนะมึง
เห็นบ่เลย ทำไมบ่บอก
เห็นบ่
แบบอะไร
มีอยู่ มีอยู่ มีอยู่
บ่บอก
อ่ะ ก้าวละ
บ่ได้น้ำมันลึกเนาะ บ่ได้น้ำมันหลายเนาะ
เออ พี่
พี่เต็มอยู่พี่
เต็มอยู่พี่ อุ้ย อุ้ย ปลาอีกแล้วเฮ้ย แม่ปลาหลายนะวะ
เต็มเลย ตีได้เหยียบหัวบ่
นี่หลายแห่ง
เจ้า
นี่เรา
มึงดิเอ้ย
เฮ้ย นี่นี่ มาเร็ว
อันนั้นมึงสิมาลากนี่
นายไปทุบคุยกับมันไปนายไป มันมาบ่ได้
มาเร็ว
อู้ ท่านผู้ชม หนาวไหมครับ
เอาต้นไม้ออก ต้นไม้ออก
ผมต้องดำน้ำลงไป 8 เมตรเลย เอาหอยขึ้นมา
กูนี่มุดบ่ได้เนาะ อ้อยมึงได้บ่
บูสิจม อู้ อู้ เลิกไงมา
ในตีนเลย ใส่ตีนเลยแม่
ตกใจเบิดแม่งเอ้ย เอาตีนใส่หนากูเลย
เอาฮาริส
มึงมันไม่ตีนแม่ มัน โอ้ ปล่อยมัน
เฮ้ย เอาตัวนี้เอา แม่ง สารมันเสียน้ำใจเลยว่ะ
โอ้ เมื่อย
อ่ะ ก้าว กูปล่อยมานี่
น้องเบิ่งนี่เต็มมือเต็มตีน
ไปหามันเลย ไปหา
ตีนไหม ใส่ตีนเท่าไหม
เดี๋ยวมาเอามันนี่
อาการมึงจมนะ
เออ เฮ้ย ข้างล่างนั่นเลยชิบหาย
เว้ย นี่ตัวหนึ่งการมุด
ใส่ตีนเท่าไหม
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่งลอง มือเต็ม
กูตีน ตีน ตีนข้าง
มาทางนี้ มาทางนี้
เฮ้ย ตีนข้างไหน
ทางพี่
นี่นะ
เออ
ทำมาเลย
แม่งหยิบมาใส่ได้ปะ เฮ้ย กองเปียกไปแล้ว
ไม่ ไม่
ยืนเลย มันตื่นแล้ว
ไหน ไหน ไหน
เอ้า เข้ามา
เฮ้ย ไรเดี๋ยววะเฮ้ย
พวกนี้
การหายแม่เนาะ
โอ้ ผมต้องดำน้ำลงไป 100 กว่าเมตรนะทุกคน
100 กว่าเมตร โอ้ 100 กว่าเมตรตายแล้ว ขึ้นมาก็ตายแล้ว
เหยียบเบิ่งก่อนเลย
เฮ้ย ที่นี่หลาย
เลย กูนึกว่าบ่แม่นหอย
เบิ่ง
โอ้
นั่นน่ะ นั่นน่ะ เจ้า เออ นั่นน่ะ เอาเลย นั่นแหละ เอามาเลย
กลัวแต่เปล่า
เออ
เดี๋ยวที่ละโต ยุง ยุง ยุงกัด
ยุง ยุง ยุง
เอา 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 เอา
เฮ้ย นี่ได้มัน นี่ได้มัน
เอาไปเลย ไปเลย ไปเลย ไปเลย
โอ้ ผมต้องนำน้ำลงไป 100 กว่าเมตรน่ะ
เอา มาอยู่ฝั่งนี้แล้วจม
กูไล่ให้ฝั่งนี้
อยู่
หลายเนาะ
นี่ตัวหนึ่ง
น้ำมันเลยไปซื้อ
โอ้
ได้เหมือนกันลึกได้
มองนี่ โอ้ เตะหัวลุงอีก เตะหัวลุง เตะหัวไผวะ
หัวมัวกูเว้ย
เออ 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 มีล่ำอีก มีเห็นมือล่ำอีก
ไผ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเจอ
มายืนต่อ
เดี๋ยวเจออ้อยสอย
นี่ดิ เดี๋ยวเอาไปจี่กินเรา
ไปปิ้งกินตอนคืน
นี่เด้ นี่เด้
หนาวจัดท่านผู้ชม
หลาย เอา เอา เอานี่ออกไหม พวกเหือะก็เหือะออกไหม มันอยู่
นี่มายืนนี่ นี่ เออ
ไม่ต้องเบิดได้พี่ลิน
แล้วอยู่นั่นแหละ
นี่มึงนี่ ต้านี่ นี่
เบิดแล้วสิสั่นเฮ็ดหยัง นี่ เปิดบะ
เออ
ท่านผู้ชม
สั่นมันบ่ได้ถอนนี่
เออ ทะเลาะวิวาท
แบ็ครูท
เออ มีเฮ็ดนาย
อู้
หนาวจัด หนาวจัด
หมวยยังเลย
หมวยหมา
มันมีหลายอยู่
ปัญญาหมี
เฮ้ย เดี๋ยว กูตีบ่ถึง
มันเอาอันนี้ไหม เหิก เหิกใหม่ มีอยู่ในเหิกใหม่ไหม
หนาว
ป้ายยังวะ หมื่นๆ
ปลาแซลมอนหรือเปล่า
น้ำมันได้บ่ น้ำลายเป็น
ผมคิดว่ามันอาจมีหอย
เฮ้ย นี่กูว่าแล้วมึง เอาไปแล้วเลย ไปแล้ว โอ้ย
ตกใจยังไงก็เลยว่า
มันมื่นเนาะ
เอ้ย มันมื่น เอาอันนี้ เอานี่
เอาไปการ
เฮ้ย ลุงเอ้ย
แม่ แม่ไปของคุณด้วยคุณไป
อู้ ไปดอก
มันลึกกว่าวะ
ลึกแล้ว
พี่ลินลงไปเบิ่ง พี่ลิน
บ่แม่นดอก มันหก
ลงไปเบิ่ง
เนาะ มันหก บ่เป็นตาไปเว้ย
มันลึก
เอาลงไปเบิ่ง
ตอนนี้เราอยู่ในคลองอเมซอนนะครับ เป็นคลองติดฝั่งลาว
กลับขึ้นเลย
ขึ้นไปไส
จะมีพวกเผ่า มีพวกทาซานอยู่นะครับท่านผู้ชม
นี่หาไปเรื่อย
มองเทียงไหม มึงนั่งไป ไปมองเทียงไงมึง
กูไม่โกรธสิ
อู้ อ่าได้
กูไม่โกรธ มีต่อปะนี่
มี มี มีต่อเลยนั่น
ก้าวลงมา ลงมาให้ดี อย่ากระโดด
อย่าลง
กระโดด เออ ใครก็ได้ดีหน่อยหน่อย ไม่ต้องกระโดด
ไปหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย ขึ้นห้อง
หมู นี่ต่อ
ธรรมดาที่ไหน ธรรมดาที่ไหนนี่
อุ้ย หอย นี่แล้วมึงนี่
น้ำเราบ้าเบิ่งไง
การ มุดเอาอีก การ มุดเอาอีก การ มุดเอาอีก
มุดห้ายัง
ของตีนกู ของตีนกู
ฮะ
ตีนทางเก่า
ทางนี้
ทางนี้ เออ
ทางเก่าหรือทางไหนวะ
มึงไปเบิ่ง
เดินมาข้างๆ เดินข้างๆ เนี่ย
ได้ปะ
32 ล้านตัวครับท่านผู้ชม
ได้ปะ
ตัวเดียว
อันนี้โอ้
ตานี่มาเหยียบอ่ะ
เบิ่ง เบิ่ง
นี่ นี่
มุดลงไปประมาณ 400 เมตรอะ ลึกกว่าเก่า
ตอนแรก 100 เมตร อันนี้ 400 เมตร
โอ้ สิจมน้ำตื้นได้นี่ตัว
ขึ้นมา ลงไปหนัง
เบิ่ง หอยใหญ่ๆ มีให้เลือก มาแล้วฮะ มาแล้วหอย
ซากลางลาว
เดินเข้าไปกำแพงพุ่น
มาแล้วครับ มาแล้ว หอยด้านหน้าด้านใน สนจิตสนใจ โบกไม้โบกมือ
หอยหมด
งมบ่เบิดดอก ไผสิงมเบิดวะ
ต้องลอง
ทางมินนี่
บ้าบ่ น้ำเลิกปลีก ไผสิไปงมหมด
กูแม่งโคตรเท่ กูแม่งโคตรเท่
โอ้
เจ๊เจ๊
ได้แล้ว
กูแม่งโคตรเท่ มื้อเช้าเฮานั่งถอดล้อรถอะ ถอดล้อรถซิ่งคนเดียวเนาะ
<laughs> ล้อรถอะ
เดี๋ยวสิโหนใหม่นี่ให้เบิ่งอีกเด้อพี่บัด
เขาเฮ็ดได้นี่
ผู้ใดเฮ็ด เฮาแหละเฮ็ดเสียไว้มื้อนั้น อาโนมันเฮ็ดตั้งแต่น้ำหมุนแล้ว
แม่อาโนบ่ได้มาตัวตอนนั้น
บ่ ตั้งแต่มากันนี่
กูแม่งโคตรหนาว
โอ้ย งมเนี่ย ผมเจอหอยฝรั่งครับ
เฮ้ย กูเจอแล้ว แม่งหอยนางรม
หอยนะ
ขี้ครับ กันหนาวระยะหนึ่งด้วยครับ
หอยไปใส่นี่ละถุง
แม่น้ำลึก
หอยก็ออกหมดแล้วมันกูน่ะ
ลึก 8 เมตรกว่า
หัวแล้วมึงกูนี่
เห็นหอยหลุดแล้วงมมาแต่บองเก่าดิ
มันสิหนีเนี่ยไปพูน
เฮ้ย เฮ้ย หลุด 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 อ่าถุงเลย หลายแฮงว่าตัวนี้ เขาบ่ได้งมเด้บ่นั่น
เจอ เจอ เมื่อดึงขึ้น มันขึ้นเลย เอา
หลายหัว
ดึง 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 เลย โอ้ย เอ้ย ดึงไป
เลย มุดเลย
ตัดดอก ลองดึงทดลองมึงละหน่อยหนึ่ง
มันบ่ได้คักเลย มันลุย
ก้าวมึงมาทางนี้ มันไม่เลิกหรอก
เอาเพิ่มลองดึงไป
เออ โอ้ย ยังวะ
มึงแม่ไม่กดหัวลงน้ำ
ดึง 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 เอ้ย นี่มันตอดมึงนี่มึง เฮ้ย เจ้า เจ้า เอ้า กูกลัวหนาม เอาหนามมึง มันเล่นยังวะ มึงเห็นหนามมึงนี่ เบิ่ง มึงว่าไอ้เจ้า มึงว่าหอยนี่
ไอ้จริงจัง อยู่ในสถานการณ์จริงจังครับตอนนี้
หอยครับ หอย หอยฝรั่ง
แม่ต้นนั้นหายเลย
เจ้า เจ้า มึง
มึงครับ ได้เต็มถุงปุ๋ยอะ
มันครึ่ง เกินเกือบครึ่ง
เบิ่งอะ เออ เบิ่งครับ
เห็นไปเยอะ
เลือดแล้วมัน
เห็นบ่
เบิ่งนี่ หอยเกือบเต็มถุงปุ๋ยอะ ครับ จะได้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็สิกลับเรา จะได้กลับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ